คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบโพสต์วิดีโอหรือว่ารูปภาพที่เราเคยโพสต์ไว้ในหน้าโปรไฟล์ของเรา รวมถึงวิธีการกู้คืนกลับมาที่หน้าไทม์ไลน์หรือหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ให้เรามาหารูปภาพโพสต์หรือว่าวิดีโอต่างๆ ที่เราต้องการที่จะลบ เมื่อเราได้รูปวิดีโอหรือว่าโพสต์ที่เราต้องการที่จะลบแล้ว ให้เรามาที่จุดสามจุดด้านบน ต่อมาให้เรามาเลือกที่ย้ายไปที่ถังขยะ ระบบจะถามใช่ไหมคะ ย้ายไปถังขยะของคุณใช่ไหม รายการในถังขยะของคุณจะถูกลบโดยอัตโนมัติหลังผ่านไป สามสิบ วัน ก็ให้เรามาเลือกที่ย้ายค่ะ ตอนนี้ระบบได้ย้ายไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเช็คได้ด้วยการ refresh หนึ่งรอบ อ่า เราก็จะเห็นว่ารูปที่เราลบเมื่อกี้หายไปแล้ว วิธีการกู้คืน หรือว่าดูว่ารูปที่เราลบไปอยู่ในส่วนไหน ให้เรามาที่เมนูด้านบนของโปรไฟล์ของเรา จะเห็นจุดสามจุด ให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์ ให้เรามาเลือกที่คลัง ต่อมาให้มาเลือกที่ถังขยะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพวิดีโอหรือว่าโพสต์ต่างๆนะคะ ที่เราได้ย้ายมาไว้ที่ถังขยะ หรือว่าที่เราลบเรียงตามวันที่ค่ะ หากเราต้องการที่จะกู้คืนสามารถทำได้อยู่สองวิธี คือมาเลือกที่กู้คืนตรงนี้ หรือว่ามาเลือกที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะอ่าระบบก็จะมีคำสั่งให้เรามีดูย้ายไปที่คลัง กู้คืนไปที่โปรไฟล์ แล้วก็ลบไปเลยนะคะ เราต้องการที่จะกู้คืนไปที่โปรไฟล์ก็ให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ ระบบจะถามอีกรอบก็ให้เรามาเลือกที่กู้คืนค่ะ ในส่วนนี้ระบบได้กู้คืนไปแล้ว ให้เราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปเลยค่ะ ย้อนออกไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา เมื่อถึงหน้าโปรไฟล์ให้เรามา refresh สักรอบสองรอบ แล้วก็เลื่อนลงมาอ่าเราจะเห็นรูปที่เราลบไปเมื่อกี้กลับคืนมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้ว เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะลบโพสต์รูปภาพวิดีโอต่างๆ ออกจากหน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้ว รวมถึงวิธีการดูว่าไฟล์ถังขยะของเราอยู่ตรงไหน แล้วก็เรียกกลับคืนมาสำหรับรูปวิดีโอไฟล์โพสต์ต่างๆ ที่เราลบไปกลับคืนมาได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ